สวัสดีครับแฟนเพจ Zoom Rayong ทุกทุกท่านนะครับผม อยู่กับแอดมินศูนย์สองสามครับ ทำการรายงานสดอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับให้ดูวิถี ชีวิตชาวนานะครับ ชีวิตชาวนาครับเก็บเกี่ยวข้าวปลายปีนะครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ นะครับขณะนี้อยู่ที่ท้องทุ่งนาอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นะครับผม นี่นะครับบรรยากาศ ชมภาพนะฮะที่ใครไม่เคยเห็นนะครับ นะครับ นี่นะครับเกี่ยวข้าว โดยใช้เคียวนะครับโดยใช้มือเมื่อวานเราไปใช้ดูใช้รถแล้ว นี่นะครับ เป็นไหนพ่อใหญ่เมื่อยบ่
ไงครับ
โอ้เมื่อยเมื่อย
โฆษณาให้แน่นี่
ครับผม เขาได้ราคาดีป่ะครับเขาปีนี้
แพงพอมามาหอนึง
<laughs> อ่าโอ้สู่กันต่อไปเนาะพี่น้องบ้านเฮา นะครับผม นี่นะครับเป็น บรรยากาศอ่าเป็น ภาพสดๆนะครับภาพสดๆนะครับ
ซอยบ่ได้ซอยได้แต่พยัง
สู่ครับคุณสงกรานต์แจ้งจำหนัดคุณวิเชียรแซ่ด่านนะครับผม สวัสดีครับ อ่า อะไรนี่คุณเอกวันบุญลักษณ์นะครับผมนี่นะฮะ เกี่ยวข้าวเสร็จก็ต้องเอามา รวบอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อจะให้มันแห้งประมาณสองวันนะครับ สองวันแล้วก็ ก็มัด มัดแล้วก็เอาขึ้นลานนะครับ มัดแล้วก็เอาขึ้นลานแล้วก็ เอาไปสีนะครับ เพื่อจะได้ข้าวกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดโอ้ยพี่น้องเอ้ย ลำบากแสนเข็ญ นะครับ ไหนจะค่าปุ๋ยไหนจะค่าไถไหนจะค่าหวาน เก็บเกี่ยวผลผลิตมาโลละแปดบาท ข้าวเหนียวห้าบาทวันนี้โอ้จะเป็นคักเนาะ ข้าวเหนียวห้าบาทข้าวเจ้าแปดบาท นะครับ สู่กันต่อไปครับชีวิตชาวนาเกษตรกรนะครับ นี่นะครับ นะครับผมสวัสดีทุกท่านครับโอ้น้องกีทำการรายงานสดอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับผม อยู่ที่ท้องทุ่งนาอำเภอ เสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีกุ้งกุ้ง ข้าวล้มครับอ่าแปลงนี้เป็นข้าวล้มนะครับคุณกุ้งละมงคลคุณประหยัดแก้กลางคุณ อ่าดินีนะครับสวัสดีครับ อยู่ที่ไหนเกี่ยวข้าวแล้วมั่งเอ่ย คิดถึงบรรยากาศครับนี่นะครับ บางจุดก็จะมีปลาขอนด้วยนะครับ หรือว่าปลาที่มัน อ่าเขาเรียกว่าน้ำมันจะแห้งนะครับเป็นปลาตัวเล็กๆเขาเอาไปหมกอร่อยนะอร่อย นี่นะครับรวงข้าวสวยๆนะครับ นี่นะครับรวงข้าวเหลืองอลาม คนถามว่าปวดเอวบ่ครับเพิ่นว่า
ปวดเอวจ้าปวดเอ
โอ
ว้
ทีมงานหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินว่าสั่นคุณสำเริงเพิ่นว่าสู้ๆเด้อเพิ่นบอกว่าสู้ๆเพิ่นว่า
จ้า
แม่เจี๊ยบกะน้องวันคิดถึงบ้านจังเลยเพิ่นว่าคิดฮอดกะมาเด้อบ้านเฮา นุ้งหนิงนุ้งหนิงแมนไปรับจ้างเขากะเป็นแบบนี้ล่ะจ้า เขาให้มือจักบาทครับนี่
เหลือสามร้อย
สามร้อย
จ้า
ใส่ใส่นายจ้างอยู่ใส่ก็ให้ถือแค่เนาะ <laughs> เออ นาย
จ้างวิ่งมาเขา
นายจ้างเห็นนายจ้างไปขายทองแดงก่อนก่อนสิเอาเงินมามาจ้างเจ้าเขากันวะ
ค่าแรงขันต่ำสำเร็จสามร้อย
<laughs> สวัสดีครับแอดกระดูกสันหลังของชาตินะครับสู้ๆครับกระดูกสันหลังของชาติเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยกินเขาอย่าไปเทถิ่มหลายกินแต่มันเหมิด นะครับคิดฮอดผู้เฮ็ดผู้เกี่ยวผู้สีผู้ตากผู้ดำผู้กล้าแน่เนาะ นะครับเฮ็ดแล้วก็เอาไปใส่กระทงให้ลูกให้หลานกินอยู่ในเมืองนี่ล่ะแม่นวะ เฮ็ดจังสั้นล่ะครับ เอาเปิดเพลงต่อไปโหลดแม่
นี่เราวิถีชีวิตคนอีสาน
เออ นี่คือวิถีชีวิตคนอีสานนะครับ
เปิดทำไม
รายงานกันสดๆอยู่แอดมินโอน้องกีครับทำการรายงานสดอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่แหละพี่น้องป้องไปเอ้ยเพิ่นว่า คนอีสานเท่านี้สามัคคีให้มันแก่นแม่นวะ ไปอยู่แดนไหนก็ให้ฮักแพงกันไว้อย่าไล่ล่างแม่นห่างกันเด้อพี่น้อง นะครับ นี่เป็นทุ่งนาถิ่นอีสานบ้านเฮาครับ นะฮะ นี่ครับร่วมแรงร่วมใจ เหลือจักทงละบาทนี่ ข้างหน้าอีกดิ
ข้างหน้าอีกครับงานล่มนั่นน่ะ
โอ้งานร่วมตี
นอนถ่ายอยู่
นอนใส่น้ำ
<laughs>
นอนขานเหนื่อย
ยังมีเกี่ยวมืออีกเหรอคะหาดูยากครับครับอยู่นี่แหละครับมีครับ
จังน้อยได้อ้อมผาเบิ่ง
ครับผม จากหน่อยปีหน้าได้สิอ้อมพาดอก เราก็เอาทั่วโลกเนาะ
แมน
เอาทั่วโลกว่าเออมันจะ ไอ้เบิ้งกันสดๆเด้อเกี่ยวมือเกี่ยวจังไหนว่าซั่นเนาะ แล้วก็การตากเข่าสีเข่าแม่นบ่ สมัยตะกี้นี่ตากกัน ส่วนสิอันตากอันล้านนี่ต้องเอาเอาขี้ควายมาปั่นก่อนแม่นบ่ มักผู้สาวคนไหนนี่ดึกใส่ผู้นั้นที่ อันผู้ตีเขาแม่นบ่ครับ เอ้ย มันเป็นวิถีวัฒนธรรม ชาวอีสานนะครับหรือว่าทุกที่นะครับไม่ใช่ชาวอีสานนะครับ ทุกที่ทั่วประเทศไทยที่ยัง เก็บเกี่ยวแบบนี้กันอยู่นะครับ อาจจะมีเสียงหัวเราะเสียงอะไรเล็ดลอดไปนะครับผมเนื่องจากเป็น ภาพสดๆครับกลางท้องทุ่งนานะครับ นะครับเปิดเพลงฟังสนุกสนานกันเลยทีเดียว นี่นะครับ เกี่ยวเขาเกี่ยวหน้า มันก็จะมีอันนี้ก็มีนะครับนี่นะฮะโอ้ย นี่นะครับ ได้ปูนามาหนึ่งตัว นี่นะครับปูนาพี่น้อง บ้านนาท่มครับอยู่บ้านนาท่ม ตำบลภูเงินอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม นี่นะครับได้ปูนามาหนึ่งตัว เอาว่างไว้นี่ก่อน
ชื่อเพจเจ้าอีหยังเหรอ
Zoom Rayong
Zoom Rayong
ครับผม ต่อใช้รถเกี่ยวกันหมดใช้รถเกินเก้าสิบ ยังล่ะ เคยเห็นตั้งแต่เมื่อสี่สิบปีที่แล้วว่าสันเอาผู้ใดอยากเห็นตอนนี้มาเด้อพี่น้อง นะครับ นี่นะฮะกระดูกสันหลังของชาตินะครับชาวหน้าชาติไห้ให้พี่น้องเอ้ย นะครับผม วันนี้ก็วันนี้มีลมเยอะที่สุดเนาะวันนี้ลมวอยๆมาแล้วเนาะ
เอาเอา
สวัสดีครับทุกๆท่านสวัสดีครับทุกๆคนนะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ โอ้ นะครับผมเขาก็จะมีการมัดข้าวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ
ใคร
นี่นะครับข้าวเหลืองๆนะครับ ข้าวเหลืองๆนะครับมัดข้าวนี่นะครับใช้ตอกมัดข้าวนะครับ อ่า ถ้าอย่างเป็นสมัยก่อนที่บ้านผมทำนาจะจะใช้ซังข้าวนะครับ ใช้สั่งข้าวตัวนี้นะครับมัด นี่นะครับแล้วก็เอาไปตีนะครับ มานี้ผมจะพาเล่นของเล่นนะครับ นี่นะครับเคยเล่นไหมครับ นะครับ แอดมินศูนย์สองสามครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ ใครเคยเล่นบ้างครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขาตั้งกล้องผมล้มแป๊บเดียว โอ้ นะครับ นี่นะครับ เอ้าทำไมมันแตกหมดเลย ดูนะครับชาวนาก็ก็อยู่ข้างหลังนะครับ จะทำปีให้ดูใครใครเคยทำใครเคยเล่นมั้งครับ วัสดุอุปกรณ์ชิ้นนี้ ก็คือ สมัยเป็นเด็กนะครับ ใครเป่าดังที่สุดคนนั้นโอ้โหถือว่าสุดยอด นี่นะครับแล้วก็เอาอย่างนี้ขึ้นมา บี้นะครับบี้ตรงนี้ขึ้นมานะครับ อ่าเอ้ย ดังหรือเปล่านู้นเนี่ย นั่นว่าแล้วบ่ดัง หรือเราไม่เซียน <laughs> โอ้ยบ่ดังบ่ดังเดี๋ยวเอาใหม่ โอ้ นะครับใครเคย ดูของเล่นชิ้นนี้นะครับ นี่นะครับสมัยเป็นเด็กนะครับ นะฮะเป่าปีนะครับ หรือมันยาวไป หรือมันยาวไปรอสักครู่นะครับ นี่นะครับเราได้วัสดุชิ้นนี้ออกมาแล้ว เราก็เอาซังข้าวมาแย่ ทะลวงมันออกนะครับทะลวงมันออกมานะครับแล้วก็บี้ครับบี้จุดนี้นะครับ นี่นะครับ <laughs> มันบอกว่าไง สมัยตะกี้นี่คือของเล่นอันดับหนึ่งมันวะ เออ สมัยเป็นเด็กนะครับเป็นวัสดุ ที่ อ่ามาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็เด็กๆนะครับ ถ้าใครเป่าดังคือแสดงว่าคนนั้นนี่ อ่า ขันเป่าดังก็มูนี่ผู้นั้นนะแสดงว่าเฮ็ดเฮ็ดออกมางามมันว่าไง เออนี่เลยเป็นของเล่นแบบธรรมชาตินะครับ อ่าใครเคยเล่นบ้างนะครับใครเคยเล่นบ้าง นะครับ วันนี้หนาวนะครับเลยใส่เสื้อกันหนาว
ปลาก็เยอะ
ฮะ
อยู่ให้นานี่ปลาก็เยอะ
อยู่ในนาปลาก็เยอะ นะครับ
ก็เขาน้ำเนาะ
นะครับใครเคยเล่นบ้าง <laughs> ดังเสือ คิดถึงนะครับ เออนะครับใครเคยเล่นบ้างครับ <laughs> นี่นะครับ ระวังล้อหมองหูนะพ่อใหญ่เอาไหมเอาไหม
ว่า
เอาแข่งขันบ่พ่อใหญ่
ว่า เดี๋ยวมีร่มแล้ว
<laughs> นี่ เป็นเขาเรียกว่า อ่าเป่าปีให้คนฟัง <laughs> ดังเสย <laughs> โอ้สุดยอด ดูนะครับ เกี่ยวข้าว อ่าโดยใช้แรงงานคนนะครับ เดี๋ยวมัดข้าวเดี๋ยว มัดข้าวแล้วไปพ่อใหญ่เห็นแล้วจะไปอัน ซ่อมมัดข้าวบ้าง
เดี๋ยวหน่อยนึงยังยังมีคนเดียว
นี่นะครับการมัดข้าว
เห็ดไหมมันงาม
จับข้าวขึ้นมานะครับ จับข้าวขึ้นมา นี่นะครับ ตบตรงนี้นะครับ ขึ้นมาตบให้มันเสมอนะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ใช้ตอกนะครับ ใช้ตอกเข้ามานะครับ นี่ครับ กดอย่างนี้นะครับ กดเพื่อจะรับนะครับ นี่ครับหมุนจับหัวหมุน ฮึ
ขาร่ำ
ขาดตอกขาดน้ำ โอ้ย
เอาไปไหม มาได้กินบักกระโทโลก ชนบทมันก็อย่างนี้แหละ
นะครับ เครียดอย่างนี้นะครับ นี่ครับตรงหัวนะครับ เดี๋ยวจับหัวหมุน นี่นะครับจับหัวหมุนปุ๊บ ปุ๊บนะครับ จับว่างแล้วไปออกนิดหน่อยอ่าให้มันแห้ง
เออ
เห็นไหม อ่าต้องไปให้มันแห้งหน่อยนึง มันเป็นปีข่อยตู้แล้วบอก อ่ะวันนี้ขอสนุกสนานนะครับ <laughs> อ่า เป็น อ่าท้องทุ่งนานะครับ ที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ เป่าแห้งๆให้มันดังฮอดทำเนียบว่าสั่นคนไกลบ้านเพิ่นว่า โอ้ บ่ฮอดหรอกครับ ฮะ กล้องผมทำไมมันเอียงเนี่ย เดี๋ยวสักครู่ นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับเป็น อ่า เขาเรียกว่า เป็นของเล่นชิ้นหนึ่งนะครับที่ นี่นะครับ ผมทำมาปุ๊บ หักให้มันดีๆแล้วก็เราก็บี้บี้นะครับบี้ตรงนี้นะครับ พาดมือข่อยคือดำแต่บ้านนี่ บี้นี่นะครับทำให้มันเป็นอย่างนี้ครับลักษณะนี้นะครับ นี่นะบี้ออกมาลักษณะนี้ แล้วเราก็เป่าอมถึงตรงนี้นะครับ สวัสดีครับคุณทองพูน <laughs> อยู่ร้อยเอ็ดครับ อ่าสวัสดีครับทุกทุกท่านครับ แล้วแต่จังหวัดนะครับอยู่ร้อยเอ็ดครับผม นะครับผม เสียงดังดีเคยเห็นอยู่จ้าคุณกิตซ่าเคยเห็นอยู่ครับผม เป็นแบบนี้ต้องแกงกะทิเนาะใส่น้ำพริกปลาร้าต้มผักแรงเกี่ยวข้าวเล่นค่ะแมนครับผม อ่าคุณกุ้งกระมงคลเคยเห็นตอนเป็นเด็ก เฮ็ดให้เบิ้งเนี่ยครับเฮ็ดอะไรครับว่างัน นะครับผม มีปลาขอนไหมครับเดี๋ยวนะครับมีครับปลาขอนมีมี นะครับ ไอ้ผ้าเบิ้งหาเบิ้งปลาขอน โอ้ยใส่เกือบปลาไปลงบ่ได้ นู่นนะครับมีนะครับปลาขอนมีนะครับมีมี นู่นนะครับมีน้ำอ้อยเนาะนะครับ โอ้ บอกตรงๆว่า ต่อสายพัดลมออกหู <laughs> โอ้ เดี๋ยวผมจะเอาไปฝากนะครับ อืม นะครับผมนี่เป็นภาพสดๆนะครับจากท้องทุ่งนาอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นะครับผม แอดมินโอหนองกี่ครับศูนย์สองสามครับ นะครับทำการรายงานสดอยู่ในขณะนี้ เดี๋ยว เก็บขากล้องพักครู่นะครับ นะครับเดี๋ยวจะเดินไปที่เขาเกี่ยวข้าวอีกนิดนึง นะครับ นี่นะเป็นภาพหาดูยากนะครับแล้วก็มี อ่าใส่หาผักขะแยงก่อนนะครับ นี่นะครับนี่นี่ก็ผักว่าไงก็เอิ้นผักหยังก่อนฮึ
ไหน
นี่ไหม
ไปแย่ง
บ่แมน
อันนี้บ่พัก พักที่น้ำหรืออหย่าง
แมนบ่ผักชีลามกินแซ่บคือเก่าครับ
แม่นปล่อยปลา
กินอันก้อยปลา
จับเป็นอะไร
ออมปูเนาะ
แม่น
ละแวปูเขาเอิ้นเนาะ สุดยอดครับนี่ผักเนี่ยเดี๋ยวผมให้หาหาดูผักกระแยงให้นะครับ อันนี้เป็นรู นี่นะครับเป็นรู อ่ารูปูนะครับรูปูลักษณะนี้ครับรูปูจะเป็นแบนๆนะครับ อ่าขันรูงูเห่านี่มีทุกรูปแบบ ว่าแต่มันอยู่ได้ เดี๋ยวผมหาผักกระแยงให้ดูนะครับ เอ๊ ใครเคยกินผักกระแยงบ้าง
ก็ย่างมันอึดหน่อย
เอามาฝากจังหวัดระยองไหมคะ จากกาฬสินธุ์ที่คุณสมพรบรรเจิดมวลเทจ้ามาเลยครับกาฬสินธุ์ มาทินร้อยเอ็ดนะ เดี๋ยวจะหาเบิ่งผักกระแยงก่อนสักหน่อย รู้สึกว่าทวงนี่บ่มีมั้งนี่ อีกย่างหาผักกระแยงพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูผักกระแยงนะครับ นะครับผม นี่นะครับเป็นภาพสดๆนะครับอยู่ที่ท้องทุ่งนา ภูเงินนะครับ บ้านนาทม อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นะครับผม สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ พาเที่ยวหาผักกระแยงทำไมยังไม่เจอ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ดูนะครับ โอ้เยี่ยวเขาพี่น้องเอ้ย ไม่มีนะครับผักกระแยงไม่มี อ่ะตัดภาพมาทางนี้แล้วกัน นะครับ นี่นะครับก็เป็น อ่า เดินมาก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ เกี่ยวข้าวฟังเพลงไปด้วยโอ้มีความสุขครับ มีความสุขครับ นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมีเกี่ยวข้าวคันใหญ่คันหนึ่งนะครับ อยู่ ทุ่งนู้นนะครับกำลังเกี่ยวข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวอีกหนึ่งทุ่งนะครับ ข้าวเหนียวอีกหนึ่งทุ่งเพื่อจะเอาไปตากอีกสามวันนะครับ แล้วก็จะเอา ไปสีไปฝากพี่น้องชาวระยอง นะครับผมขอบขอบคุณทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ แอดมินโอน้องกีครับศูนย์สองสามทำการรายงานสดอยู่ท้องทุ่งนาอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ภาพใดเสียงใดที่ ไม่เหมาะสมก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าสนุกสนานกันกับ ผู้เกี่ยวข้าวแล้วก็ของเล่น ฮะของเล่นที่เรียกว่า ปีนะครับเป็นปีชาวนา นะครับ ตลอดนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ ช่างน้อยห้วยโป่งดังแล้ว <laughs> เออดังแล้ว สำหรับวันนี้ นะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้ไปดูวิธีการเผาถ่านนี่นะฮะเผาถ่านแบบเตาอบเตาถ่านที่ใช้เตาดินนะครับมีหลายอย่างครับที่นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปดู นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้จะไปเก็บมะกอกก่อน ไปสดเก็บมะกอกดีกว่าไหม มะกอกทุ่งนานะครับ สำหรับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เป็นตะมวนเนาะคุณแดงจัน จันจักรี ครับผมมวนน้ำกันครับเบื้องย้อนหลังได้เด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้แอดมินโอน้องกีอำลาพาจากไปน้องพี่ก่อนเนาะ สุขได้สิเท่าจกกระเป๋าแล้วพอเงินพี่น้องสุขีสุขกังสตังมิใส่สุขูสุขคน สวัสดีครับ